กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเส้นขนาน แต่ก่อนที่จะไปเรื่องเส้นขนาน นักเรียนก็จะต้องควรจะเข้าใจสิ่งสิ่งนี้ไว้ก่อนนะคะ เกี่ยวกับเส้นตรงสองเส้นตัดกันก่อนนะ คือตอนนี้จะให้นักเรียนเข้าใจความหมายของคำว่าชื่อนะคะ ชื่อในการอ่านนะคะ ในการอ่านมุม อ่า ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าถ้าหากเส้นตรงสองเส้นตัดกันเนี่ยจะเกิดมุมทั้งหมดกี่มุม เดี๋ยวเรามาดูชื่อของมันนะคะ เกิดทั้งหมดกี่มุมนะคะ สี่มุมใช่ไหมอ่าสมมติครูตั้งชื่ออันนี้เป็นมุมที่หนึ่ง มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม แล้วก็มุมที่สี่ สมมติสี่มุม สมมติสี่มุมนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขามีชื่อเรียกว่าอย่างไรนะคะ จะเห็นว่าถ้ามุมหนึ่งกับมุมสองเนี่ยนะเป็นมุมบนเส้นตรงใช่ไหมคะ มุมหนึ่งกับมุมสองเนี่ยเขาจะเรียกมันว่ามีความสัมพันธ์กันแบบไหนคะ ถ้านี่เรียนมองดีๆเนี่ยมุมหนึ่งกับมุมสองมันอยู่ติดกันใช่ไหม ถ้าอยู่ติดกันเขาก็เลยบอกว่ามุมหนึ่งกับมุมสองเนี่ยเป็นเป็นมุมประชิดกัน เขาก็พูดในลักษณะที่มันอยู่ติดกัน เขาก็เลยเรียกมันว่ามุมประชิดนะคะ มุมประชิดเนี่ยในการเส้นตรงสองเส้นตัดกันเนี่ยมันมีหลายมุม มุมไหนอีกที่เป็นมุมประชิดนะคะ ถ้านักเรียนมองดีๆก็คือสองกับอะไรนั่นเอง มุมสองกับมุมสามก็เป็นมุมประชิดเหมือนกันนะ แล้วก็มุมไหนอีกคะ จะเห็นว่าสี่กับอะไร มุมสี่กับมุมสามนะ ก็เป็นมุมประชิดเหมือนกัน แล้วก็มีมุมอะไรอีกเป็นมุมประชิด มุมหนึ่งกับมุมสี่นั่นเองนะ เป็นมุมประชิดนะอันนี้นะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เขาก็เขาตั้งชื่อตามที่มันมีลักษณะที่มันเป็นประชิดกันหรืออยู่ชิดกันก็เลยเรียกมันว่ามุมประชิด เพราะนั้นต่อไปนี้นักเรียนไปเจอมุมที่มันอยู่ติดติดกันอย่างนี้นักเรียนเรียกมันว่ามุมประชิดได้เลยนะคะ อืม ทีนี้ อ่า แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ หนึ่งกับสามอย่างเงี้ย หนึ่งกับสามเราเรียกมุมประชิดได้ไหมถ้ามันแค่เจอกันแค่นี้นิดเดียวอย่างนี้เราไม่เรียกมันประชิดนะคะ เราเขาจะให้ชื่อมันใหม่ว่ามุมหนึ่งกับมุมสามเนี่ยเขาจะเป็นมุมตรงข้ามกันนะ มุมตรงข้ามนะคะ เป็นมุมตรงข้ามกับมุมสามแบบนี้ อ่ะ แล้วมุมไหนเป็นมุมตรงข้ามกันอีกก็คือมุมสี่กับมุมอะไรนั่นเอง มุมสี่กับมุมสองก็จะเป็นมุมตรงข้ามกัน มุมสี่ก็ได้มุม มุมสี่เป็นมุมสี่เป็นมุมตรงข้าม ตรงข้ามกับมุมสองนะคะ แค่นี้ที่เป็นมุมตรงข้ามกันก็จะมีสองคู่นะคะ ถ้ามุมประชิดกันเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่คู่เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่คู่นะ เอาทีนี้ อันนี้ก็คือการเรียกชื่อมุมก็ไม่มีอะไรเรียกไปมากกว่านี้แล้ว ในการในลักษณะของเส้นตรงสองเส้นตัดกันเพราะนั้นแต่แต่มี คนที่เขามองเห็นภาพที่มันดูแปลกๆนะดูแล้วมันน่าสงสัยก็คือถ้านักเรียนมองมุมหนึ่งกับมุมสามดูซิลักษณะมุมจะมีลักษณะเป็นไงกันคะ ถ้ามองแบบนี้ลักษณะมันเหมือนจะมีขนาดเท่ากันใช่ไหมหรือขนาดน่าจะมีขนาดเท่ากันเพราะว่าถ้าสังเกตมุมสองกับมุมสี่ก็จะแคบๆเหมือนกันแบบนี้ก็มีคนสงสัยเหมือนกันนั่นคือนักคณิตศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็เลยมีการตรวจสอบดูว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันแล้วเนี่ยมุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ย มันจะมีขนาดเท่ากันไหม มีขนาดเท่ากันไหมคะเพราะนั้นเขาก็เลยไปทำการทดสอบทดสอบด้วยการสร้างเส้นตรงสองเส้นตัดกันในรูปแบบต่างๆนะแบบตั้งฉากบ้างแบบอะไรบ้างแบบนี้สร้างมาเยอะๆแล้วก็ทำการวัดมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะว่ามีขนาดเท่ากันไหมปรากฏว่า มันก็เท่ากันทุกๆมุมที่ตรงข้ามกัน จากเส้นตรงสองเส้นตัดกันเพราะนั้นเมื่อสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะมีรูปรูปไหนไม่ว่าเส้นตรงสองเส้นจะตัดกันแบบไหน มันก็จะได้มุมตรงข้ามเท่ากันเขาก็เลยเอาตรงนี้มาเขียนว่ามันเป็นสมบัติ นะสมบัติ ของสิ่งที่ เกิดจากเส้นตรงสองเส้นตัดกันนะครูก็เขียนย่อๆอย่างนี้ว่าเกิดจากเส้นตรงสองเส้นตัดกันคือสมบัติข้อที่หนึ่งที่เขาได้ก็คือมุมตรงข้ามต้องเป็นไงกัน มีขนาดเท่ากัน อ่ะเนี่ยมีขนาดเท่ากันนี่คือสมบัติข้อที่หนึ่ง เนี่ยที่นักคณิตศาสตร์เขาค้นพบแล้วสมบัติข้อที่สองจริงๆก็เป็นสมบัติที่มองเห็นชัดๆเลยนะไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์อะไรมากมายเพราะมีการพิสูจน์มาแล้วนะคะก็คือมุมบนเส้นตรงต้องกลางร้อยอะไรคะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทีนี้ไปดูเลยค่ะมุมบนเส้นตรงมีอะไรบ้างเป็นมุมแบบนี้ไงบนเส้นสีฟ้ามุมหนึ่งกับมุมสองมันเป็นมุมที่อยู่บนเส้นสีฟ้ามันก็คือมุมประชิดกันเมื่อประชิดกันแล้วอยู่บนเส้นสีฟ้านั่นคืออยู่บนเส้นตรงเมื่ออยู่บนเส้นตรงแสดงว่าเขาก็ต้องมีขนาดรวมกันได้ร้อยอะไรคะหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นก็คือมุมประชิดใช่ไหมหนึ่งกับสองเขาประชิดกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบทีนี้มุมอื่นล่ะสามกับสองก็อยู่บนเส้นตรงสีดำเหมือนกันใช่ไหมก็เป็นมุมประชิดกัน สี่กับสามก็อยู่บนสีฟ้าด้านล่างก็เป็นมุมประชิดหนึ่งกับสี่ก็เป็นมุมประชิดเพราะนั้นมุมประชิดก็เลยได้คำตอบว่ามุมประชิดมีต้องรวมกันได้เท่าไหร่คะ มุมประชิด รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะคะอันนี้เราก็จะได้สมบัติข้อที่สองมาจากการจากเส้นตรงสองเส้นตัดกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะอันนี้คือกิจกรรมที่หนึ่ง ได้สมบัติแล้วก็ได้ชื่อมุมนะคะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมที่สองกันนะคะ